ครัวมาดามแป้งยังไม่เคยลงไปตักทัพพีหรือว่าผัดของเลยทำไม่เป็น เขาบอกว่าเราไม่ได้ต้องการให้คุณแป้งทำในสิ่งที่ทำไม่เป็นแต่ว่าเราอยากจะสร้างงานให้กับคนที่อยู่ในชุมชนลำพังแป้งทำคนเดียวไม่ได้คนไทยเท่านั้นที่จะช่วยคนไทยด้วยกันได้ ครัวมาดามนะคะเกิดจากแนวความคิดนะคะของพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยประกันภัยหรือคนที่ร่วมทำ CSR ด้วยกันตอนแรกเนี่ยเรา ได้ไป ชนะการประกวดแล้วก็ถูก Harvard University นะคะแต่เป็นSchool of Design เนี่ยเลือกเราโดยเลือกพื้นที่คลองเตยซึ่งแป้งนำเสนอเข้าไปเนื่องจากว่าแป้งทำฟุตบอลการท่าเรือมาเป็นเวลา 6 ปีโปรเจกต์ของเขาเนี่ยจะทำเป็น research ว่าจะทำให้เป็นชุมชนที่อยู่อาศัยที่น่าอยู่ยังไงไม่ว่าจะเป็นเรื่องพื้นที่สีเขียวสภาพสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆปัญหาความแออัดปัญหาเรื่องความปลอดภัยนะคะรวมทั้งปัญหาทางสังคมพอเสร็จแล้ว3 ปีจะส่งมอบ research ให้กับทางเราซึ่งเป็นผู้บริจาคนี่พอเสร็จแล้วก็เกิดภาวะโควิดก็เลยผุดไอเดียครัวมาดามขึ้นมา แป้งก็ถามคนที่คิดว่าเอ๊ะทำไมคิดคำว่าครัวมาดามเพราะว่าแป้งเป็นคนทำอาหารไม่เป็นเขาบอกว่าเราไม่ได้ต้องการให้คุณแป้งทำในสิ่งที่ทำไม่เป็นแต่ว่าเราอยากจะสร้างงานให้กับคนที่อยู่ในชุมชนคนไทยและหลายๆคนเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารเก่งเราไปทำ survey แล้วคนเนี่ยก็กลัวไม่มีเงินกลัวตกงานอย่างที่เราเห็นเป็นข่าวเยอะมากๆนะคะเราก็เลยขอรับบริจาคเราไม่ได้รับเงินนะคะเรารับเป็นอาหารของแห้งถุงยังชีพก็มีบริษัทห้างร้านแล้วก็มีบุคคลธรรมดาธรรมดาก็เป็นเพื่อนของพวกเรานี่แหละเพื่อนของนักฟุตบอลเพื่อนของแป้งนะคะเพื่อนของคนที่เมืองไทยประกันภัยคือมันกลายเป็นการรวมน้ำใจของคนตัวเล็กตัวน้อยเป็นการเล่าปากต่อปากส่งต่อกันไปโดยเราตั้งคอนเซปต์ว่าส่งต่อน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันคอนเซปต์นี้ถ้ามองลึกๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเพราะว่าเมื่อเกิดอะไรขึ้นตอนนี้เราไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วคนไทยเท่านั้นที่จะช่วยคนไทยด้วยกันได้ ครัวมาดามผุดขึ้นครั้งแรกที่คลองเตยเอาวัดคลองเตยในนี่เป็นที่วางอาหารคนบริจาคปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราก็มีการไลฟ์ทางเพจตลอดคนที่เข้ามาก็บอกว่าทำไมอยู่ที่คลองเตยเราก็เลยเมนแล้วไปทั้งหมด25 เขตเกือบทั่วกรุงเทพไปถึง160 กว่าชุมชนในช่วงแรกทำข้าวกล่องไปประมาณ 25,000 กล่องรวมทั้งถุงยังชีพอีกมากมายนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะหลายคนที่ช่วยบริจาคให้เรานะคะอีกอย่างหนึ่งนะเราทำฟุตบอลเราก็ไปเป็นพันธมิตรนะคะกับที่เลยที่สงขลาพอเหยียบเท้าเข้าเลยปุ๊บเนี่ยนะวันนั้นเนี่ยน้ำท่วมฝนตกนะคะก็เลยตั้งครัวมาดามที่นั่นให้ทำข้าวกล่องไป 3,000 กล่องนะคะด้วยการช่วยเหลือนะคะของคนเลยนะคะแล้วก็ทีมเมืองเลยยูไนเต็ด เว็บ2นี่จริงๆต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยตกใจเพราะมันจะซึมยาง เนื่องจากว่ามันมาจากหลายที่หลายทางนะคะครัวมาดามก็ผุดขึ้นอีกทีนะคะคราวนี้เราลงไปช่วยในโรงพยาบาลสนามนะคะรวมทั้งส่งถุงยังชีพให้กับคนที่กักตัวอยู่ในแต่ละเขตนะคะครัวมาดามไม่หยุดอยู่แค่นี้นะคะเรายังมีโปรเจกต์ที่รออยู่อีกมากมายนะคะต้องพูดมาเสมอว่ากำไรทางใจคือสิ่งที่สำคัญมากแน่นอนทำธุรกิจต้องมีกำไรค่ะไม่อย่างนั้นถ้าไม่มีกำไรเนี่ยผู้ถือหุ้นจะรู้สึกยังไงพนักงานของเราจะรู้สึกยังไงลูกค้าจะรู้สึกยังไงแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ stakeholder เนี่ยส่วนสุดท้ายที่เราต้องนึกถึงบ้างก็คือคนที่อยู่ในสังคมของเราคนไทยนั่นเองนะคะกำไรทางใจนะคะแป้งเชื่อว่าจะส่งผลทำให้สังคมไทยและประเทศไทยยืนอยู่ได้อย่างยั่งยืน สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความยั่งยืนนะคะแล้วก็ความเผื่อแผ่นะคะนาทีนี้คนตัวเล็กหลายคนเขาไปไม่ไหวคนตัวใหญ่ที่ยังพอมีแรงกันอยู่บ้างนะคะเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะยิ่งการร่วมจากคนเล็กคนน้อยใครก็ตามเนี่ยนะมันจะรู้สึกว่าเราได้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเราไม่ต้องทำคนเดียวนะคะครัวมาดามแป้งยังไม่เคยลงไปตักทัพพีหรือว่าผัดของเลยทำไม่เป็นนะคะถ้าทำอย่างนั้นมันคือหลอกนะคะลำพังแป้งคนเดียวไม่ได้ที่ผ่านมาผู้คนในชุมชนนะพี่น้องเพื่อนฝูงต้องขอขอบคุณผู้ให้ทุกคนอย่างแท้จริงนะคะเพราะว่านี่คือการส่งต่อน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน แล้วเราจะได้เห็นรอยยิ้มของคนไทยนะคะถึงแม้มันจะเป็นรอยยิ้มที่ปนน้ำตาไปบ้างในช่วงนี้หรือในช่วงบางช่วงนะคะแต่แป้งเชื่อว่าน้ำตาเหล่านั้นนะคะก็จะทำให้เขามีกำลังใจต่อสู้แล้วก็กลับมาเป็นรอยยิ้มเหมือนเดิมนะคะสมกับคนไทยที่ได้ชื่อว่าเป็นเมืองของคนยิ้มและเป็นเมืองของคนที่มีความสุขนะคะขอขอบคุณค่ะ